สาวอีสานหลานพ่อแลสวัสดีจ้า มื้อนี้หลานพ่อแลมีเมนูมาสู่พี่น้องกินอีกแล้วจ้า มื้อนี้หลานพ่อแลสิอั่น คั้วไก่ใส่หน่อไม้ส้มนะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันจ้าว่าวัตถุดิบมีหยังแหน่จ้า ขั้นแรกเลยนะจ๊ะเนาะ มีอั่นใบโหระพาจ้านี่ ใบโหระพา ใส่แล้วมันจะหอมจ้า แล้วก็พริกแกง พริกแกงเผ็ดจ้ะ แล้วก็ใบมะกรูดจ้ะ ใบมะกรูด ชูรสจ้ะ ไก่จ้ะ หน่อไม้ส้ม ซอสน้ำมันหอยจ้ะ น้ำปลา แล้วก็ซอสปรุงรสนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยจ้า เดี๋ยวเรามาผัดกันเลยนะจ๊ะเนาะ ไอ้ตั้งน้ำมันให้มันเดือดแล้วเด้อจ้ะ ให้มันร้อน มาที่นี้เราก็ใส่อั่น ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปเลยจ้ะ ผัดให้มันหอมนะจ๊ะเนาะ ผัดพริกแกงให้มันหอมจ้ะ หอมแล้วเราก็ใส่ไก่ให้ลงไปเลยจ้ะ ใส่ไก่ให้ลงไปรวนเลยนะจ๊ะเนาะ รวนไก่เราได้ทีแล้วจ้ะ พอมันนั่นเนี่ย พอมันรัดตัวนะจ้ะ ใส่หน่อไม้ส้มลงไปเลยจ้ะ ผัดให้มันเข้ากับพริกแกงเลยจ้ะบัดทีนี้ เอาใบมะกรูดเข้าใส่เลยนะจ๊ะเนาะ ใบมะกรูดใส่ลงไปเลยจ้ะ ผัดให้มันหอม แต่ที่นี้เราก็มาปรุงรสกันเลยจ้ะ น้ำมันหอยจ้ะ น้ำมันหอยใส่ลงไป ชูรสจ้ะ ซอสปรุงรสจ้ะ น้ำตาลนิดนึงนะจ๊ะเนาะให้รสชาติมันกลมกล่อม ผัดให้เข้ากันเลยจ้ะแบบนี้ สุดท้ายเราก็ใส่ใบโหระพาจ้ะ นี่จ้ะ หน้าตาเติมน้ำลงไปหน่อยนึงนะจ๊ะเนาะ หลานพ่อแลใส่น้ำลงไปหน่อยนึง หลานพ่อแลยกให้เบิ่งใกล้ๆค่ะ สุกแล้วนะจ๊ะสุดท้าย สุดท้ายเลยจ้ะ ใส่ใบโหระพาลงไปจ้ะ หลานพ่อแลปิดไฟเลยนะจ๊ะเนาะ โอ้หอมขนาดเลยจ้ะ หอมใบโหระพาจ้ะใส่สุดท้ายแล้วนะจ๊ะเนาะ มันค่อยบ่ดำจ้ะ เขียวไปตะกินคือเก่าจ้ะมันบ่ดำ นี่เห็นบ่ หลานพ่อแลสิยกไปเบิ่งไกลๆนะจ๊ะเนาะนี่โอ้แต่แซ่บบ่จ้ะพี่ เฮ้ ควันหอยๆเลยจ้ะหอมหอมโหระพาขนาด ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้า หอมแซ่บจ้ะ หอมพริกแกงนะจ๊ะเนาะ คั้วไก่ใส่หน่อไม้ส้มจ้า ขอบคุณที่กด เบิ่งกดติดตามด้วยจ้าเด้อ ขอบคุณค่ะ